สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ เอาเสื้อที่ถักเสร็จแล้วมาฝากท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นเสื้อที่ถักด้วยลายถักง่ายๆค่ะ เป็นตัวหลวมๆตัว ตัวหลวมๆเอวลอยนิดนึงค่ะ เสื้อประมาณว่าทำออกประมาณวัยรุ่นนิดนึง เพราะวัยรุ่นเขาจะชอบใส่แบบเสื้อชายลอยๆ แขนตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบุภาถักออกมาแล้วใส่ออกมาแล้วก็ก็สวยดีใส่กับกระโปรงตัวเก่งของบุภาเองอะค่ะ กระโปรงเป็นทรงสอบเนาะ ทีนี้ใส่บุภาว่าก็โอเคใส่ไปทำงานได้ คอก็ปัดๆนิดนึงเนี่ยค่ะ ลายลายเนี่ยค่ะ เป็นลายที่ง่ายๆนะคะ ลายลายเรียบๆเอาไว้ใส่ อันนี้ท่านผู้ชมจะไว้ใส่กับผ้าไทยก็ได้ หรือใส่กับกางเกงยีนอะไรก็ได้ ถ้าเป็นวัยรุ่นเนาะ ใส่กับกางเกงยีน อ่า เวลาเราใส่ไปไหนๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ได้หลากหลาย อันนี้บุภาใส่กับกระโปรงไปทำงานค่ะ ก็ก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ อันนี้คือคลิปนี้เอาตัวเสื้อที่ทำเสร็จแล้วมาให้ท่านผู้ชมดูค่ะ ว่า ถักเสร็จแล้วใส่แล้วเป็นยังไงเนาะ ตัวนี้จะเป็นคลิปสอนถักลายนะคะ สอนถักลายจะอยู่ในคลิปนี้นะ ก็เข้าวิดีโอนะคะ เข้าวิดีโอ แล้วก็ไปดู อันนี้บุภาจะสอนถักลายไว้ ประมาณสอนแต่ถักลายไม่ได้สอนเข้าตัวนะคะ ไม่ได้สอนเข้าตัวเนาะ อยู่ในคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมวิธีถักลายอย่างเงี้ยค่ะ วิธีถักลายเนาะ ให้ไปดูในใน ในเสื้อตัวนี้จะสอนถักลายไว้ เพราะบุภาว่าก็น่ารักดีนะคะ เพราะเป็นเสื้อชายชายลอยๆใส่แบบสบายมากเลยค่ะ ใส่แบบสบายๆหลวมๆ แขน แขนยาวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีเห็นเห็นมีแบบเสื้อหลายที่เขาแบบ ทำมาแบบนี้แล้วเอ๊ะบุภาว่ามันมันใส่สบายดีค่ะ แต่ถ้ายาวลงมากว่านี้มันมันก็จะ ใส่กับกระโปรงก็จะดูไม่ค่อยสวย บุภาก็เลยเอาประมาณนี้ ก็ประหยัดไหมไปด้วยในตัว อันนี้ไหมก็หมดไม่ได้เยอะมากอ่า หมดไปสักสี่ม้วนได้ เดี๋ยวเรามาดูตัวตัวไหมกับตัวนี้กันนะคะ ไหมบุภาใช้ไหมเอ่อ ไหมอินโดนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ไหมตัวนี้ค่ะ สั่งมาจาก Lazada ม้วนหนึ่งก็ตกตก หกสิบบาท หกสิบบาท เข็มใช้เบอร์สามเบอร์สี่ค่ะ เข็มใช้เบอร์สามเบอร์สี่ สีมันจะเป็นสีม่วงนะคะ พอดีว่ากล้องนี้มันจะออกเป็นม่วงครามนิดนึง มันจะเป็นม่วงอ่อนๆค่ะ ม่วงอ่อนๆ ม่วงอ่อนนะ ก็จะใช้ใช้ไปสี่ สี่ม้วนค่ะ สี่ม้วน อืม เนี่ยค่ะ ตัวเสื้อ สีมันจะแปลกๆนิดนึงนะคะ สีในโทรศัพท์ คอก็จะกว้างกว้างเยอะอยู่นะคะ คอกว้างแต่ตรงแขน อันนี้บุผาถักจากถักจากหัวไหล่ลงมานะคะ ถักจากหัวไหล่ลงมา ลงมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกรอบค่ะ แล้วก็มาแตกทำเป็นวงแขน หกรอบทำเป็นวงแขนนะ อืม แต่หลายท่านอาจจะเอาแค่ห้ารอบก็ได้ค่ะ ห้ารอบแล้วก็แล้วก็ทำวงแขนเลย ตรงตรงท้องแขนเนี่ยบุผาเพิ่มนะ อันนี้เพิ่มเยอะนิดนึง เสื้อก็จะ ถ่วงถ่วงนิดนึง ถักโซ่ เพิ่มตรงท้องแขนค่ะ ตรงท้องแขน พอดีถักเข้ามาเยอะนิดนึงเนี่ยค่ะ โซ่เนี่ยค่ะ ที่เพิ่มเป็นท้องแขน เอาเยอะไปหน่อย เพราะว่าก็เลยได้เสื้อเป็นแขนถ่วง ได้เสื้อเป็นแขนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ แขนก็จะถ่วงถ่วงใหญ่ๆหน่อย แต่ไหมเนี่ยมันถักได้เร็วแป๊บเดียวก็เสร็จ บุผาว่ามองภาพรวมก็สวยอยู่นะคะ สวยอยู่นะ อืม เนี่ยค่ะ ไหมนี่มันเส้นใหญ่ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ถ่วงอยู่ค่ะ ความกว้างก็กว้างเยอะอยู่นะคะ ความกว้างกว้างเยอะอยู่ ถ้าตกไซส์ก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ตกไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ถ้าเป็นไซส์นะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เสื้อตัวนี้นะ เสื้อตัวนี้ อันนี้ถักจากคอ ถักจากคอลงมา แต่ว่าถ้าตามแบบเนี่ย เขาถักจากชายขึ้นไปนะคะ ถักจากชายขึ้นไป ถ้าตามแบบนี้นะคะ ถักจาก ถักจากชายเสื้อขึ้นไป นะคะ ถักขึ้นเป็นชิ้นนะ ตามแบบถักขึ้นเป็นชิ้น ทีนี้ท่านผู้ชมจะถักขึ้นก็ได้ค่ะ แบบแบบตัวนี้มันจะมี มันจะมีหลายท่านเอามาทำอยู่ แต่ทีนี้บุผาถักแนว แนวลงเนาะ แนวลง อันนี้คลิป คลิปนี้ที่สอนถักลายไว้นะคะ แต่คลิปเนี้ยบุผาไม่ได้มาสอนถักลาย เพียงแต่ว่า เอาเสื้อสีม่วงจะเป็นสีม่วงตามนี้นะคะ พอดีว่าตะกี้ตัวเสื้อเนี่ยค่ะ กล้องมันโฟกัสยังไงไม่รู้สีมันจะไม่ได้ เนี่ยค่ะจะสีม่วงอ่อนๆแบบนี้นะคะ บุผาว่ามันก็ ก็ใส่แบบสบายๆดีค่ะ แต่ลายมันก็จะลายเรียบๆหน่อย คือมันจะดูแบบ ในความรู้สึกของบุผานะคะ มันจะดูเสื้อแบบเหมือนเสื้อ ทันสมัยหน่อย <laughs> คือเหมือนเสื้อ ลำลองมาจากเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อ เสื้อเอวลอยอ่ะ เสื้อเอวลอยหลวมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณอย่างนั้น แล้วก็ใส่แบบสบายๆของเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้ว่าบางทีเนี่ยเราเห็นเสื้อถักเนี่ยมันจะเฉยๆใช่ไหมคะ มันจะเฉยๆ มันดูแล้วมันไม่น่าใส่ บุผาว่า ก็เลยทำแบบหลากหลายแบบ แล้วเราก็มาใส่ บุผาว่ามันก็โอเคอยู่นะ หรือเราเป็นเพราะเรา เป็นเพราะเราชอบโครเชต์ก็ไม่แน่ใจ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ หรือเป็นที่เราชอบโครเชต์ แต่ว่าถ้าเอ่อถ้าเกิดท่านผู้ชมถักสไตล์แบบนี้นะคะ เสื้อประมาณนี้มันมันใส่สบายนะคะ ใส่อยู่บ้านใส่อะไรอย่างนี้นะ ใส่อยู่บ้านใส่ลำลองได้ อันนี้บุภาใส่ทำงานก็ใส่ได้ ก็ใส่กระโปรงหรือจะเป็น เสื้อตัวนี้ บุภาถักไว้เพื่อใส่กับพวกยีนค่ะ พวกยีน พวกยีนของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ถ้าใส่กับเป็นกางเกงแบบเหมือนผ้ายืดอย่างเงี้ย มันจะปิดพุงไม่มิดของบุภานะ ปิดพุงไม่ได้ เสื้อตัวนี้จะไม่ใส่กับตัวนั้น แต่ว่าบุภาทำเอวลอยไว้สำหรับใส่กับกระโปรงค่ะ ใส่กับกระโปรง คือมองไกลๆ มองภาพรวมไกลๆ โอเคอยู่ค่ะ มองไกลๆนะคะ มองไกลๆ ใช้ได้อยู่ นะคะ ถ้ามองมองภาพไกลๆนะ เสื้อตัวนี้นะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ถักง่ายๆค่ะ ถักง่ายๆ ถ้าท่านผู้ชมถักไว้กับผ้าถุงนะ ใส่กับผ้าถุงก็สวยนะ บุภาว่า ก็อย่างน้อยๆมันก็จะได้เห็นลายของผ้าถุงนะ ลายของผ้าถุง คือบางทีบางทีเราใส่ใส่กับผ้าถุงก็ได้ ใส่กับ กระโปรงใส่อะไรก็ได้ค่ะ แต่ถ้าชายยาวๆบุภาว่ามันจะแบบออกเชยไปอ่ะ ก็เลยให้มันชายชายอย่ายาวเกินอย่างเงี้ยค่ะ ในความรู้สึกของบุภานะ มันจะดูมันจะดูทำให้เราดู ดูสาวขึ้นมานิดนึง ก็ไม่แน่ใจ <laughs> เข้าข้างตัวเองหรือเปล่า แต่ว่าพอใส่ออกมาแล้วบุภาว่ามันมันก็มันก็ดูโอเคนะ ก็ดูโอเคในระดับหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเสื้อที่ถักง่ายๆ อันนี้ถักอยู่สองวันก็เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่ามันมันลายมันไม่มีอะไรเนาะ ลายไม่มีอะไร ก็เลยมาให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยค่ะ สีมันก็จะปรับแป๊บเดียวก็จะปรับ <laughs> จะปรับสีไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจกล้องอยู่ เนี่ยค่ะ ลายแต่ไหมเส้นใหญ่ ไหมเนี้ยถักได้ไวดี เนี่ยค่ะ ไหมเนี้ยเขามีสั่ง อัน อันนี้ใช้ไปได้หน่อยหนึ่งนะคะ ม้วน ม้วนก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ หมดไปสี่ม้วนได้ค่ะ อันนี้นะ หมดไปสี่ม้วน แต่ไหมมันคงทนนะคะ ไหมเส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย เด็กใส่วัยรุ่นอะไรนี่ได้ แต่อันเนี้ยบุภาถักมันจะมี ติดตรงนี้อะค่ะ ตรงแขนเนี่ย ตรงวงแขนเนี่ยทำไม่สวย คือเหมือนประมาณว่าเราเพิ่มท้องแขนมากไป เพิ่มไปตั้งห้าสิบโซ่ค่ะ เพิ่มไปห้าสิบโซ่ เพิ่มมากไป เพราะว่าเรื่องของเรื่อง ตัวเนี่ยเล็กไปตอนถักตรงคอ นี่ขนาดถักมาจนจะ จะครบร้อยตัวอยู่แล้ว <laughs> ยังพลาดเลย เนี่ยค่ะ จุด จุดเนี้ย กับจุดเนี้ย ตรงตัวเนี่ยค่ะ เนี่ย แคบไป เนี่ยค่ะ แคบไป มันก็เลยกลายเป็นว่า อันนี้ อันนี้คือข้อเสียที่เราถักจกจากคอลงมานะคะ ถักจากคอลงมา เพราะอันนี้มันไม่ได้ขยายเนาะ ถักจากคอลงมา จริงๆแล้วเราต้องประมาณสี่รอบ ถ้าเกิดใครที่วงแขนเล็กๆเนี่ยค่ะ เนี่ยไม่เกินห้ารอบเงี้ยค่ะ ก็ทำวงแขนเลย แล้วก็ถักถัก ถักโซ่คล้อง มันจะพอดี มันจะกว้างพอดี แต่พอมา รอบนี้ลำตัวเราจะเล็กไปหน่อย ก็เลยต้องขยาย เพื่อให้ให้เสื้อนี้ใส่ได้ ก็เลยกลายเป็นพอรีดออกมาแล้วตัวใหญ่ไปเลย ตัวใหญ่ไป อันนี้ก็มาแนะนำท่านผู้ชมแบบง่ายๆนะ ง่ายๆ คอตอนแรกมันจะกว้างนะคะ บุปผาก็จะเก็บ เก็บคอเนี่ยค่ะ ก็จะเก็บประมาณ สามรอบ สามรอบได้นะเนี่ย สามรอบได้ ก็ถักเนี่ยค่ะ ตัว เอ็กซ์ สอง แล้วก็เว้นหนึ่ง ตอนแรกมันจะกว้างเลยใช่ไหมคะ เรา เราก็ปักลงในตัว เอ็กซ์ สาม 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 ตามช่องนี้นะคะ มันก็จะคอรอบแรกนะ พอรอบที่สองมาก็ปักสองครั้งเว้นหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ รอบที่สามมาเราก็มาปักทีละอัน มันก็จะคออยู่ประมาณนี้ อยู่ที่ว่าเราจะเอาคอกว้างไม่กว้าง อันนี้เขาจะคอปัด ใส่แบบสบายๆค่ะ ใส่แบบสบายๆเนาะ อืม เนี่ยด้วยลายง่ายๆนะ ลายง่ายๆ ที่เราถัก ใช้ไหมก็ คือถักแป๊บๆหนึ่งก็เสร็จแล้ว เพราะด้วยไหมเส้นใหญ่ ไหมเส้นใหญ่ แต่ไหมนี้ เอ่อ ไหมนี้รีดสองด้านนะคะ รีดสองด้านนะ ไหมนี้รีดสองด้าน จะไม่เหมือนไหม เอ่อ ไหมพรม ไหมพรมรีดครั้งเดียวจบเลย แต่ไหมนี้อาจจะต้องทับนิดนึงค่ะ ในครั้งต่อไป แต่บุผาส่วนใหญ่ บุผาก็รีดทั้งสองด้านเนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นบุผาก็ไม่ได้รีดอีกอ่ะ ก็ใส่ ก็ใส่ไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาเรา เรา เราตากเนี่ย เราก็ใส่ไม้แขวน มันก็จะอยู่ทรงของมัน มันก็จะไม่ต้อง มารีดใหม่ อืม แต่อันนี้ด้วยเป็นเป็นได้นี่นะ อืม เนี่ยค่ะ มา มาแนะนำท่านผู้ชม อันนี้คลิปนี้ก็เอาเสื้อ เอาเสื้อที่ถักเสร็จแล้วใส่แล้วมาให้ท่านผู้ชมดู ว่าโอเคไหม ที่แบบลายง่ายๆเนี่ยค่ะ ที่เป็นลายแบบ เอ่อ ลายเรียบๆของเราเนี่ยค่ะ พอมาอยู่บน บนตัวเราใส่แล้วเป็นยังไงเนาะ อืม อันนี้บุภาปรับขาวนิดนึงนะคะ ปรับขาวนิดนึง อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ปรับ อันนี้ถ่ายจากกล้องแล้วไม่ได้ปรับ อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มาให้ท่านผู้ชมดูว่าเวลาเราเสื้อถักอย่างเงี้ยค่ะ เราใส่ได้หลากหลายเนาะ ใส่ได้หลากหลาย แต่ว่าบุภาด้วยที่ เอ่อ เวลาออกไปข้างนอก ไม่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปข้างนอกค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายแบบเป็นชุดอย่างนั้น ก็ใส่ชุดที่ไปทำงานเนี่ยค่ะ กระโปรงก็มีตัวเก่ง กระโปรงผ่าหน้าเนี่ยค่ะ ของยี่ห้อ ยี่ห้อลี เป็นยีนนะคะ ยีนผ้ายืดนะ ซื้อมาสองตัวเลย รู้สึกว่าใส่ดี แล้วใส่สบายมากเลยค่ะ เป็นกระโปรง กระโปรงทรงสอบ แล้วเวลาเรามีพุงอะค่ะ มันใส่แล้วไม่อึดอัด มันเหมือนยืดๆอะ มันเหมือนผ้ายืดๆอะ ใส่ดีก็เลยชอบใส่ ชอบใส่กับเสื้อถักเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่า เอ๊ะ กระโปรงตัวนี้ ใส่บ่อย อ่า ก็จะใส่บ่อย เพราะว่าใส่แล้วเรา เราไม่อึดอัดนะคะ ก็มาแนะนำท่านผู้ชม ลองทำกันดูนะคะ ลายง่ายๆ อ่า แล้วก็เราก็ไปไหนๆ เราก็ถ่ายรูปออกมาดู จะได้ดูของตัวเราด้วยค่ะว่าถักแล้วเราใส่แล้วเป็นยังไง สวยหรือเปล่า ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็เอาเสื้อที่ ใส่แล้วมาให้ดู ถักเสร็จแล้วมาให้ดูว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ